อร่อยมากเลยแม่นั่น
มาเที่ยวดูวิวทุ่งนา ออกมาดูธรรมชาติ ปิกนิกตามธรรมชาติเลย ปีโป อืม สวยบรรยากาศสวยมาก ท้องทุ่งนาเขียวชอุ่มไปเลย มาดูพระอาทิตย์ตกนะ
พระอาทิตย์จะตกแล้ว
อ๋อ พระอาทิตย์จะตกเลย
เดี๋ยวคุณแม่จะพาไปดูว่า ควันตรงนั้นมันคืออะไรกันแน่
อาใช่ มันมี มันมีตรงกลางทุ่งนา มันมีเหมือนเป็นควันอะไรขึ้นมาใช่ไหม อา มันคือฝูงแมลงหวี่ค่ะลูก
ถึงแมลง
อืม ตรงนู้น ตรงกลางนู่นนะ นี่ไงพระอาทิตย์กำลังจะตกแล้ว แสงสวยเลย
โอ้โหฝูงแมลงหวี่จริงๆ
เออ เห็นไหม เห็นแมลงหวี่ไหม
กินเร็วมากกินดังปี๊ดวีดวีดเลย
อืม เติมพลังแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวค่อยไปต่อ ให้เด็กเก็บผักอะไรมาได้บ้างนะ ฮะ มีได้กะหล่ำ ได้นี้ แล้วก็มีฝรั่งจากสวน นี่ลูกโตมากเลย ดูสิ ว้าว เดี๋ยวเราไปปอกกินกันเนาะ ฝรั่งมีวิตามินซีสูง
มันเด็ดอยู่อะ
ฮะ มันเหลืออยู่
อะไรต้มกินที่นี่ได้ด้วยเหรอ แม่คะแกะให้หนูหน่อยค่ะแม่หาแกะให้หนูหน่อย
แกะใช้ฟันกัด ดูสิพี่กันจะแกะได้ไหม <laughs> ดูพระอาทิตย์ตก
เปรี้ยวหวานหวาน
ไปกลับบ้านยัง ขี่มอเตอร์ไซค์กลับยังคะ
ยัง
พระอาทิตย์จะกลับบ้านแล้วนะ ดูสิ พระอาทิตย์จะลาลับขอบฟ้าแล้ว
สวยมาก
สวยไหม แสงสวยมากเลย อุ้ยมีนกบินด้วยไหม นกบินกลับบ้านด้วย ว้าว
ให้เสร็จก่อนถึงจะกลับได้
ว้าว เห็นไหม เห็นไหม เจ้านกบินกลับบ้านหมดแล้วเนี่ย เห็นไหม อืม พระอาทิตย์ก็จะลาลับขอบฟ้า
กลับบ้านได้แล้ว
ย่า แล้วเด็กๆจะกลับบ้านได้หรือยัง อ้าว เจ้านกมาบายบาย ว้าวบินผ่านเด็กๆไปแล้ว เห็นไหม อ่าไว้วันหลังเด็กๆจะพามาเที่ยวชมบรรยากาศท้องทุ่งนาอีกแล้วก็เด็กๆมาปิกนิกข้างทางแบบนี้ด้วย โอเค bye bye เพื่อนๆไว้วันหลังจะพามาเที่ยวใหม่นะคะเราไปปอกฝรั่งแล้วก็เก็บผักไปให้คุณยายกันก่อนนะคะ bye bye goodbye ไว้ติดตามกันคลิปต่อไปนะคะ